สวัสดีเพื่อนๆที่กดติดตามทุกท่านนะครับกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพามาดูรถนะครับที่พจน์มอเตอร์ช็อปประกอบใหม่ทั้งคันอีกแล้วครับท่านนะครับตัวนี้เป็นตัวครบรอบ แปดสิบ ปีนะครับที่ไม่มีนำมาขายในไทยและไม่มีนำมาขายในญี่ปุ่นและยังไม่มีผลิตออกมานะครับเพื่อนๆอันนี้หยอกนะครับเพื่อนๆเป็นสีที่ลูกค้านะครับคิดนะและมาให้ทางร้านทำให้นะครับเพื่อนๆสวยไหมครับนะเป็นทรงเดิมนะครับเป็นดุมเป็นดุมหน้านะเพื่อนๆอ่าเป็นดุมหน้านะครับนะเป็นประกอบใหม่ทั้งคันนะครับเครื่องยิงทรายให้นะครับท่อเมกะโฟนะครับผมนะท่อชุบนะบางคนหน้าหลังชุบนะครับเพื่อนๆใส่กันสะบัดนะครับเข้าไปอีกนะครับผมเห็นไหมเพื่อนส่งสวยๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับติชมพูดคุยสอบถามกันมาได้นะครับนะอยากที่จะสอบถามเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทรงเดิมแบบนี้จะเป็นของเพื่อนๆได้เช่นกันถ้าเพื่อนๆติดต่อมานะครับถ้าอยากจะได้ก็เชิญติดต่อสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผม